สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาเตรียมตัวดูซีรีส์ในเดือนกรกฎาคมค่ะ summer เต็มตัวของเมืองจีนแล้วนะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า กับซีรีส์จีนยอดนิยมนะคะ ห้า เรื่องที่คาดว่าพร้อม on air นะคะ พร้อมๆกันในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เองนะคะ เรื่องแรกเลยค่ะ ไปที่เรื่องราว Love on the Turquoise Land นะคะสำหรับเรื่องนี้เจ้าภาพคือ Tencent Video ค่ะ เมืองไทยรอชมกันได้ที่ วี ที วี Thailand นะคะ เรื่องนี้นำแสดงโดยสาวสวยสุดสวยคิดถึงเธอมากค่ะ คุณดิลบาของพวกเรานะคะ มาคู่กับพระเอกที่หล่อมากๆเลยคุณเฉิน คุณเฉินชิงอี้นั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็แน่นอนเป็นแนวลึกลับนะคะ แล้วก็ผู้แต่งนวนิยายต้นฉบับก็เป็นผู้แต่งคนเดียวกันกับเรื่องซือเถิงด้วยค่ะ เรื่องนี้ก็อีกแหละเป็นแนวจีนปัจจุบันที่แฝงไว้ด้วยความลึกลับ แล้วก็ยังมีเรื่องของความเชื่อในการค้นหาความเป็นอมตะของชีวิตนั่นเองนะคะ ซึ่งในเรื่องเนาะจะเล่าเรื่องราวของนางเอกก็คือเนี่ยจิ๋วลั่วนะคะ รับบทโดยคุณดิลบาของพวกเรา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเธอนางเอกนะคะเป็นลูกหลานของกองทัพนะคะของกองทัพเก่ามีบรรพบุรุษเป็นแบบทหารในกองทัพ แล้วก็บรรพบุรุษนั้นถูกส่งมานะคะ โดยฉินซือหวงอีกทีหนึ่ง เพื่อมาตามหามาตามหาของวิเศษ ซึ่งเชื่อว่าจะนำไปสู่ความเป็นอมตะนั่นก็คือเขาเรียกว่าเป็นนกเขาแมวอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามอันนั้นคือรุ่นรุ่นของบรรพบุรุษเขาก็มาพยายามตามหาของวิเศษอันนี้กันนะคะ ทีนี้หลายพันปีต่อมา <laughs> โอ้ขนาดนั้นเลยนะเพื่อนๆ ถึงรุ่นของนางเอกค่ะเนี่ยจิ๋วล้วนนั้นก็เป็นปรมาจารย์ในการที่จะมาล่านะคะ ล่าไอ้ตัวเนี้ยให้เจอให้ได้เช่นเดียวกันยังคงตามหาอยู่นะคะ ก็เออจริงๆแล้วเวอร์ชั่นที่เอ็ดหวานอ่านเนาะเวอร์ชันนวนิยายเป็นเป็นเหยี่ยวไม่ใช่นกเขาแมว แต่ว่าในเวอร์ชั่นที่เอ็ดหวานแปลมาจากไอเนี้ยข่าวนะคะของทางโซฮูเขาบอกว่าตามหานกเขาแมว อืมอ่าไม่เป็นไร ก็เอาเป็นว่านะคะ ก็ <laughs> เอ็ดหวานเล่าไว้เหมือนกันนะ เรื่องนี้ยังเล่าไม่จบเพื่อนๆค่ะ เพราะว่ารีบมาเร่งกับเรื่อง Chasing Jade อยู่นะคะ เดี๋ยวให้จบก่อนแล้วก็ต้องตามด้วยอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งมีเพื่อนๆแบบเรียกร้องเยอะมากเลยนะคะ ให้มาต่อให้จบทีเอ็ดหวานนะคะก็หลายเรื่องเลยเพื่อนๆค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็พระเอกของเราเหยียนถัวนะคะ เป็นผู้ที่เขามีปมชีวิตอยู่ เพราะว่าเออพ่อเขาก็หายตัวไปในในในเหมืองแร่ในถ้ำในถ้ำในเหมืองแร่อะไรเงี้ยค่ะ ก็มีแต่ปมเรื่องเนาะในช่วงเริ่มต้นของเรื่องนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนั่นเองค่ะ พระเอกกับนางเอกตอนแรกไม่รู้จักกัน แต่ว่าในที่สุดแล้วก็ต้องมาเจอกัน เพราะว่าทั้งคู่นั้นได้ไปเจอสิ่งที่เรียกว่าลึกลับที่มีความแตกต่างนะคะ อย่างทางตระกูลเหยียนถัวเนี่ยค่ะ เป็นผู้ที่พบพบแบบเออเขาจะเรียกว่าเหมือนเอเลี่ยนได้ไหมหรืออะไรได้ไหม แต่ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างซึ่งน่ากลัวมากซึ่งอยู่ในเหมืองในเหมืองแร่อันนั้นน่ะนะคะ ซึ่งเป็นเหมืองแร่ของคุณพ่อของเขา แต่ว่าอย่างไรก็ตามแม่ก็มีความป่วยติดเตียงอยู่ แต่ก็ไม่เสียชีวิตสักที แล้วก็แม่ก็มีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความมีความไม่แก่ลงอ่ะเพื่อนๆเออมันมีแต่ความระทึกขวัญ ความระทึกขวัญนะคะ มีความแฟนตาซี แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีปมเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลย เพื่อนๆนึกถึงบรรยากาศของซือเถิง ซึ่งคุณจิงเถียนกับคุณจางปินปินเคยแสดงไว้อะแนวๆนั้นนะคะเรื่องที่สองนะคะ น่าสนใจมากๆเหนือสมรภูมิค่ะ เขาว่ามาแน่นะคะ กรกฎานี้ ก็เจ้าภาพก็ Tencent Video เช่นเดียวกันนะคะ เรื่องนี้แอดหวานรอค่ะเพื่อนๆ อยากดูมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าในบทละครจะทำออกมาประมาณไหน เพราะว่านิยายต้นฉบับก็ยาวเหมือนกันเนาะ เจ็ดเล่มจบนะคะ เพื่อนๆอยากจะฟังไฮไลท์สนุกๆของเรื่องเหนือสมรภูมิไปฟังได้นะคะ จนจบเลยที่ช่องลำนำรักนักเขียนนะเพื่อนๆ เรื่องนี้ก็เป็นนะคะ เป็นเกี่ยวกับการเติบโตมาของโจเย่ นางเอกของพวกเราเนาะ รับบทเป็นเหอเหยียนนั่นเอง ซึ่งโดยปกติเนี่ยชาติที่แล้ว เออในนิยายมีชาติที่แล้ว อืมนางเอกนั้นเป็นลูกของตระกูลเหอซึ่งใหญ่โตอยู่นะคะ แต่ว่าตัวเองนั้นก็มาสวมรอยเป็นพี่ชายก่อน เพราะว่าพี่ชายตัวจริงนั้นถูกส่งไปอยู่ที่ชนบทไกลๆ เพราะว่าป่วยหนักนั่นเองค่ะ นางเอกของพวกเราก็เลยต้องมาใส่หน้ากากเนาะ แล้วก็มาเรียนหนังสือ แล้วก็จากนั้นก็ไปเป็นแม่ทัพ แต่ว่าก็คือทุกคนก็เข้าใจว่าเป็นบุตรชายบุตรชายของตระกูลเหอ บุตรชายคนโตอะไรประมาณนี้ แต่ว่าหลังจากที่นางนางเอกของเราประสบความสำเร็จในเรื่องของการเป็นแม่ทัพแล้วใช่ไหมคะ พอกลับมาที่บ้านก็โดนพี่ชายซึ่งอยู่ๆโตขึ้นแล้ว เออโรคภัยไข้เจ็บหายไปเพื่อนๆ พอหายไปแล้วพี่ชายก็กลับมา กลับมาก็รู้สึกว่าตายแล้วอิจฉาน้องสาวมากเลย อันเนี้ยคือใช้ชื่อค่าใช้ใช้อะไรที่แบบคือเขาเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องสาวทำได้ควรจะเป็นของเขา เขาก็เลยจัดการตุยน้องสาวไป ตอนแรกโดยการให้การแต่งงานออกไปที่ตระกูลฉีก่อน จากนั้นก็แบบร่วมมือกับตระกูลฉีเนาะฆ่านางเอกของพวกเรา แล้วจากนั้นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเอามาเป็นของตัวเองหมด อีพี่ชายเลวมากเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยค่ะ ก็ในละครก็อาจจะทำให้ว่านางเอกของพวกเราไม่ได้โดนฆ่าตายก็ได้เนาะก็เรื่อยๆไปเลย เพราะว่าไอ้เรื่องของการฟื้นคืนชีพเขาก็ที่จีนไม่ค่อยอยากให้ทำกัน กลัวคนจะไปเป็นแฟชั่นไปรีบฆ่าตัวตายเผื่อจะได้ เผื่อจะได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยเป็นเป็นอะไรที่ป้องกันคนของเขาเอาไว้ เขาก็เลยไม่ค่อยให้มีฉากแบบนี้ ก็อาจจะให้ดำเนินเรื่องแบบว่าเออเหอเหยียนรอดตายแล้วก็ไปอยู่สนามรบอะไรก็ว่าไป แต่ว่าอันนี้คือในนิยายต้นฉบับคือเหอเหยียนนั้นนะคะ ตอนที่จมน้ำตายในชาติแรกปุ๊บก็มาลืมตาเป็นเหอเหยียนเช่นเดียวกัน ชื่อเหอเหยียนแต่ว่าเป็นเหอเหยียนซึ่งเกิดจากเกิดจากตระกูลเหอที่ยากจนนะคะ พ่อเป็นทหารยศต่ำต้อยมากเลยนะคะ ก็อยู่ในเมืองหลวงเช่นเดียวกัน แล้วต่อมาคือนางเอกของเรามาพร้อมความทรงจำแต่ร่างใหม่นั่นเองค่ะ แล้วก็เลยไปนะคะ มีเหตุที่จะต้องไปสมัครเป็นทหารใหม่นั่นเองนะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวที่นางเอกของเราค่อนข้างจะแค้นพี่ชาย เพราะว่าพี่ชายนั้นก็เรียกได้ว่ามา มานอกจากจะเอาเอ่อเขาเรียกว่าแย่งชิง ผลงานของนางไปแล้วยังทำให้นางตายอีกอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นนางเอกมีความแข็งแกร่งมากแล้วก็เอาจริงเราก็ได้รู้ถึงความโก๊ะโก้ของนางเอกของพวกเราเนาะหลงรักพระเอกชอบพระเอกมาตั้งแต่ชาติที่แล้วแต่ว่าไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะส่วนพระเอกของพวกเราไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเพื่อนๆค่ะชาติที่แล้วคงโสดอะโสดจัดๆเลยนะคะแต่ว่าชาตินี้ไม่โสดเพราะว่านางเอกของพวกเราก็เออโกโก้อะไรไปนั่นแหละแต่ว่าพระเอกของพวกเราก็อืมตายแล้วนะคะคือเรื่องนี้นางเอกก็สารภาพบ่อยเหมือนกันแต่พระเอกก็ก็แดจาวูไม่รู้ว่านางเอกพูดเรื่องอะไรแต่แล้วเขาก็มารู้ตัวเองว่าอ๋อตัวเขานั่นเองที่นางเอกนั้นนั้นเรียกว่าพระจันทร์นะคะเออ <laughs> ข้าชอบพระจันทร์แต่พระจันทร์น่ะไม่รู้อะไรประมาณนี้นะคะมีประโยคคลาสสิกของนางเอกอยู่หลายประโยคเช่นเดียวกันเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันนะคะรอดูโจเย่กับเฉิงเล่ยเลยค่ะเรื่องต่อมานะคะบอกได้เลย Tencent ปล่อยพรวดพรวดเลยค่ะเป็นเรื่องของคุณวิกตอเรียซ่งกับติงอี้ซีนั่นเองนะคะชื่อแปลเป็นไทยว่านอนภูเขาและแม่น้ำใช่ไหมก็เกี่ยวข้องกับยุทธจักรแน่นอนเลยนะคะเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนวนิยายนะคะซ่งเสียนรับบทเป็นซูวี่ค่ะลูกสาวของท่านนายพลเลยนะคะแต่ว่าท่านพ่อของนางเสียชีวิตในสนามรบแล้วก็พี่ชายของนางได้รับบาดเจ็บสาหัสก็บอกว่ามันมีความลับเบื้องหลังการตายนะของท่านพ่อด้วยนะคะทำให้นางเอกก็มีปมอีกแล้วค่ะนางเอกต้องการค้นหาความจริงนะคะซูวี่นางเอกของเราก็เลยแต่งเข้าสู่ตระกูลเว่ยค่ะเออแล้วก็เริ่มสืบเรื่องนี้อย่างลับๆนะคะต่อมานะคะก็ในฐานะของม่ายนะคะของลูกชายคนโตของตระกูลเว่ยในระหว่างที่สนิทสนมกับเว่ยหวินนะคะลูกชายคนเล็กของตระกูลเว่ยเนี่ยทั้งสองก็ร่วมมือกันต่อสู้กับแผนการสมคบคิดแล้วก็ค่อยๆตกหลุมรักซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะไฮไลท์จะเป็นการเติบโตของตัวละครทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกเลยนะคะแล้วก็บวกกับความรู้สึกในการรักตระกูลรักครอบครัวรวมทั้งประเทศด้วยนะคะก็ทั้งคู่ก็มีจุดที่จุดยืนร่วมกันก็คือรักประเทศชาติมากๆค่ะสำหรับเรื่องนี้โปรเจกต์เรื่องนี้ผู้กำกับคุณโจจิ่งเทานั่นเองนะคะซึ่งเป็นผู้กำกับเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีอีกเรื่องหนึ่งของทาง Tencent อีกแล้วเพื่อนๆรอชมกันได้เนาะอีกเรื่องหนึ่งของทางโยคุนะคะแอดวานแนะนำเลยค่ะก็ได้ข่าวมาว่ากรกฎานี้มาแน่ๆนะคะหลนเจียหรุนค่ะหล่อมากเรื่องนี้แล้วก็เผิงเสี่ยวหรันนะคะจากเรื่อง เหนือหอเฟิงหวงนะคะสำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวรอชื่อไทยที่เป็นทางการหน่อยละกันค่ะเรื่องนี้มีสามสิบเจ็ดตอนนะคะนำโดยเหรินเจียหลุนแล้วก็เผิงเซียวหรันนั่นเองนะคะสำหรับในเรื่องนี้นะเหรินเจียหลุนนั้นโอเป็นฮ่องเต้กันเลยค่ะฮ่องเต้ที่มีเล่ห์เหลี่ยมเยอะแต่ไอแคกแคกตลอดทั้งเรื่องนั่นก็คือเสี่ยวหวนนั่นเองนะคะแห่งราชวงศ์หนานฉีค่ะก็ อยู่เริ่มต้นในยุคที่มีความโกลาหลในราชสำนักมีเหล่าบรรดาขุนนางใหญ่ๆโตๆที่พวกเขาเออเป็นเป็นกังฉินนะเพื่อนๆแบบพร้อมจะทรยศได้ทุกเวลาเลยนะคะพระเอกของเราก็ต้องจัดการแล้วก็แน่นอนว่าเออพระเอกนั้นก็รักนางเอกมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเอาจริงแต่ว่าด้วยด้วยความโกลาหลทางการเมืองนะคะมันก็มีเรื่องขึ้นขึ้นลงลงอยู่ดีค่ะในตอนที่เสี่ยวหวนนะคะพระเอกกำลังเดินเล่นนะคะอยู่ในคือออกไปท่องยุทธภพบ้างอะไรบ้างใช้ชื่อเล่นว่าไปซือฝานค่ะตอนนั้นน่ะได้ออกไปนะคะแล้วก็ได้ไปเจอกับหลิงซางซางนะคะหลิงซางซางเป็นนางเอกนั่นเองค่ะหลิงซางซางนั้นนะคะเปิดตัวออกมาก็เป็นเจ้าของเขาเรียกว่าเฟิงหลายพาวิเลียนจะเรียกว่าสำนักก็เรียกว่าหอได้ไหมหอเฟิงหลายแล้วกันนะคะจากนั้นก็มีความรู้สึกคลิกอ่ะคลิกนางเอกยังไม่รู้ว่าพระเอกนั้นเป็นจักรพรรดิเนาะนางเอกก็ยังเอ่อพระเอกก็ยังไม่รู้ตัวตนของนางเอกที่แท้จริงนะคะอย่างไรก็ตามก็ค่อยๆตกหลุมรักกันก่อนแต่ว่าพอตัวตนของทั้งคู่เนาะความลับ ความลับของทั้งคู่เปิดเผยเนี่ยพวกเขาก็ต้องมาเผชิญหน้านะความที่เป็นตัวตนอย่างแท้ๆของกันและกันนั่นเองค่ะไฮไลท์ก็เลยบอกเลยนะคะว่าจักรพรรดิเองแล้วก็นางเอกเองเนี่ยก็มีความเย่อหยิ่งกันคนละแบบนั่นเองค่ะแล้วจักรพรรดิก็มีภาระเยอะแยะไปหมดเลยนะคะส่วนนางเอกของพวกเรานั้นค่อนข้างจะมีจิตใจที่เขาเรียกว่าเป็นจอมยุทธอะเป็นจอมยุทธมีอิสระมากกว่าชอบอยู่ชอบใช้ชีวิตนะคะอยู่ในอยู่ในยุทธภพถึงแม้ว่านางเอกของพวกเราจะมีอ่า จะมีเขาเรียกว่าชาติกำเนิดที่สูงส่งอะไรประมาณนี้ค่ะก็เรียกได้ว่ามีนางเอกของเรามีฉากศิลปะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมด้วยนะคะเดี๋ยวได้ดูฝีมือของคุณเผิงเสี่ยวหลานเรื่องนี้นวนิยายจบดี happy มากๆนะคะถึงแม้ว่าจักรพรรดิของพวกเราจะไอคอกคอกแคกแคกไปตลอดเรื่องแต่ว่าก็รอดนะเพื่อนๆรอดทั้งเรื่องเลยแต่ก็มีฉากด่านเคาะเยอะมากๆเลยนะคะซึ่งในละครถามว่าจะทำให้คุณเหลินเจียหลุนตายได้ไหมบอกได้เลยว่าทำให้ตายได้เพราะว่าการอาการป่วยของจักรพรรดิเสี่ยวหวนเนี่ยมันมีช่วงที่ถึงขีดถึงขีดสุดนะคะที่จะรับได้เช่นเดียวกันแต่ว่าแต่ว่าบอกเลยไอ้ฉากที่แท้จริงของนิยายต้นฉบับไม่ตายนะรอดนะคะจักรพรรดิรอดแล้วก็นางเอกของพวกเราก็ตัดสินใจที่จะกลับมานะคะเพื่อจะมาอยู่เป็นฮองเฮาของพระเอกด้วยซ้ำไปนะคะในตอนจบเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าเทนเซนเออเทนเซนน่าจะทำจบดีเนาะเออไม่ค่อยมีเรื่องไหนจบเศร้าแต่ถ้าเป็นเอ้ยไม่ใช่นี่เรื่องนี้ไม่ใช่เทนเซนค่ะโยคุโยคุเคยทำมาแล้วเพื่อนๆโยคุเคยทำเรื่องอะไรนะเมื่อใบไม้ผลิบานที่มอดไหม้อะที่หลิวเฉียวี่กับอู่จินเหยียนน่ะเออเรื่องนั้นบอกเลยนิยายต้นฉบับนางเอกของเราไม่ตายรอดได้ขึ้นเป็นฮองเฮาแต่ว่าในเวอร์ชั่นละครนะคะเจ้าภาพโดยโยคุนั้นนางเอกตายก่อนเพื่อนเลย นางเอกตายก่อนเพื่อนเลยนะคะ จากนั้นพระเอกของพวกเราหลายๆปีก็เป็นจักรพรรดิแก่ๆแล้วก็ตายตามไป โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ต้องการอะไรจากผู้ชมเอ่ยนะคะ จากนั้นเรื่องที่ห้าจากไอฉีอี้ค่ะ ติงเฟิงปอนะคะ เรื่องนี้คุณหวังชิงเย่กับคุณเซียงฮั่นจือค่ะ อย่าลืมดูนะคะ เรื่องนี้โปรเจกต์สวยงามงดงามมากค่ะ มีทั้งหมด สามสิบหก ตอนนะคะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกของคุณหวังชิงเย่แล้วก็คุณเซียงฮั่นจือนั่นเองนะคะ เซียวเป่ยหมิงค่ะ ตัวละครนะคะ เป็นนักสืบที่เรียกได้ว่าเป็นเบอร์ต้นๆของต้าฉีเลย ซึ่งนั่นก็คือพระเอกของพวกเราค่ะ หวังชิงเย่ตัวตึงเลยนะคะ ของต้าฉี เขาถูกใส่ร้ายว่าเป็นปีศาจเย่ฝูในวันแต่งงานของเขาค่ะ ทำให้เขาก็ต้องหนีนะคะ หนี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 หัวซุกหัวซุนเลย แล้วเขาก็ได้ถูกแบบใส่ร้ายป้ายสีว่าเป็นกบฏนั่นเองนะคะ ใครๆก็ตามหาเขา ปีศาจปีศาจอะไรก็ว่าไปเขาหายไปสามปีเพื่อนๆ จากนั้นพระเอกนะคะ เซียวเป่ยหมิงก็กลับเข้ามาที่เมืองหลวง แล้วก็มาได้เจอกับจงเซอร์มาน จงเซอร์มานนะคะ เป็นเหมือนกับเอ่อน้องเนาะ เรียกได้ว่าเป็นน้องของเขาก็ได้ เพื่อมาไขคดีประหลาดนะคะ ต่างๆ แล้วก็ค้นหาความจริง แล้วก็เรื่องนี้เป็นแนวระทึกขวัญ มีความโรแมนติกฉากรัก มีบรรยากาศสยอง สยองแบบโปเย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องราวผีอะไรประมาณนี้ เป็นนักสืบแบบระทึกขวัญนั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องนี้น่าดูมากเลยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมกัน โอ้มีหลายๆเรื่องมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยในช่วงกรกฎาคมดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะ หวานลาไปก่อนนะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็อยากดูเรื่องอะไรกันบ้างเอ่ยในห้าเรื่องนี้ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกแอดหวานมาได้นะคะ หวานลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ